สำหรับปัญหาทุนสีเทาเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ
มันเนื่องจากมาการกระทำผิดกฎหมายของคนจีนในประเทศจีนนะครับแล้วก็เมื่อมีการกระทำผิดกฎหมายก็มีการ เร่งรัดติดตามปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิดกฎหมายกันอย่างเข้มงวด เราก็รู้ดีเลยว่าจีนเนี่ยเข้มงวดในเรื่องการรักษากฎหมายแล้วก็โทษทัณฑ์หนักนะครับงั้นหากมีการกระทำผิดกฎหมายขึ้นในประเทศจีนนะก็จะต้องรับโทษอย่างหนักแม้บรรดาทุนทีจีนพวกเทาพวกนี้นะฮะจึงไม่สามารถที่อยู่ในประเทศจีนได้ต่อไปนะครับก็หาประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นไทย นะลาวกัมพูชาเวียดนามอะไรต่างๆเหล่านี้เป็น หาจัดธุรกิจ เพื่อใช้ในการผลประโยชน์ของตัวเองจึงเดินทางเข้ามาอย่างประเทศไทยนะครับเพื่อเกิดสถาน อาบอบนวดนะบ่อนการพนันนะค้ายาเสพติดอะไรต่างๆนะผับบาร์ในประเทศไทยนะครับและเมื่อเข้ามาก็ ใช้หา คนเหล่านี้นะครับร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับในการที่จะ สามารถเข้ามาอยู่ในประเทศไทยได้ให้มีสัญชาติไทยได้แล้วก็สามารถเปิดสมาคม หรือ อะไรต่างๆที่จะเรียกชื่อนะก็เป็นฐานที่มั่นของเขาเพื่อจะใช้ในการประกอบธุรกิจนะที่ผิดกฎหมายอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งหากเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะไม่สามารถไม่ให้ความร่วมมือกับเขา เขาก็ไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้และวิธีการแก้ไขนะครับอันนี้มันเกี่ยวข้องกับตำรวจด้วยนะฮะก็มีความจำเป็นจะต้องปรับปรุงนะพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้เพราะว่าเรื่อง ทุนจีนสีเทาเนี่ยมันจริงเป็นปลายเหตุเท่านั้นเองต้นเหตุก็คือเรื่องพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติที่มันยังบังคับใช้กฎหมายยังไม่ถูกต้องเป็นธรรมและไม่สามารถมีความยุติธรรมให้ประชาชนได้ครับจีนเทาที่ผมพูดไปสักครู่เนี่ยนะมันเป็นเรื่องปลายเหตุนะแต่ต้นเหตุที่สำคัญก็คือพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติที่ให้การเมืองเข้ามาก้าวก่าย ระบบข้าราชการตำรวจพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติตัวนี้ก็ให้นายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานกรรมการข้าราชการตำรวจนายกรัฐมนตรีมีอำนาจแต่งตั้งผู้จัดการตำรวจแห่งชาติได้เพราะฉะนั้นเมื่อมีอำนาจแต่งตั้งผู้จัดการได้ถึงเวลานะครับ นักการเมืองต่างๆก็จะขอคนนู้นคนนี้ไปเป็นผู้กำกับเป็นผู้การอะไรต่างๆก็ผ่านมาทางนายกรัฐมนตรีส่งบัญชีให้ไปให้ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติก็ต้องตั้ง มันก็ไม่ได้คนที่ดีมีความรู้ความสามารถมาหรอกนะครับดังจะเห็นได้จากว่า ทุนจีนตู้เห่านะครับมาบริจาคเงินให้พรรคการเมืองหนึ่งฝ่ายรัฐบาลนะจำนวน3 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเป็นผมผมจัดการแน่เรียบร้อยตรงนี้นะฮะ
ครับเอาละ